สวัสดีครับพบผมนะครับ วันนี้นะครับขอเชิญทุกท่านพบกับรายการสาระน่ารู้จาก IceNews EP 1ซึ่งใน EP แรกนะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องโรคโควิด -19 เป็นโรคระบาดที่น่ากลัวที่สุดจริงหรอ ก็ ถ้าหากพูดถึงเรื่องโรคระบาดนะครับ หลายท่านนะครับคงจะคิดถึงโรคโควิด -19 ใช่ไหมครับ ซึ่งโรคนี้นะครับทำให้หลายท่านรวมทั้งตัวผมเองด้วยครับ ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ อยู่ในบ้านวันก็สั่งแต่ Grab Food แล้วก็เบื่อมากนะครับ แต่ทุกท่านรู้ไหมครับว่าโรคโควิด -19 ไม่ใช่โรคระบาดที่รุนแรงที่สุด โรคระบาดที่รุนแรงที่สุดที่เคยเกิดขึ้นมาบนโลกเรานะครับ เคยเกิดขึ้นมาแล้วทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกัน และแต่ละครั้งรุนแรงมากกว่าโควิด -19 หลายเท่า โดยจะมีครั้งไหนบ้างที่รุนแรงที่สุด พร้อมแล้วเริ่มรับชมได้เลยครับ ก็สำหรับโรคระบาดครั้งแรกนะครับ ก็คือโรคอหิวาตกโรคครั้งที่ 6 นะครับ โดยเกิดขึ้นครั้งแรกในปีพศ 2453 ถึงปีพศ 2454 โดยที่ผมเรียกว่าโรคอหิวาตกโรคครั้งที่ 6 เนี่ย ก็เพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้วทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกันนะครับ ซึ่งแต่ละครั้งที่เคยเกิดขึ้นมาเนี่ย มันไม่รุนแรงและก็ฆ่าชีวิตผู้คนไม่ถึงแสนคน แต่ปรากฏว่าไอ้โรคอหิวาตกโรคครั้งที่6เนี่ยครับ มันดันฆ่าชีวิตผู้คนไปถึง 800,000 คนด้วยกันนะครับ เกือบล้าน โดยต้นกำเนิดนะครับ เกิดมาจากประเทศอินเดีย ก่อนที่จะลุกลามไปยังตะวันออกกลาง อเมริกาเหนือ ยุโรปตะวันออก แล้วก็รัสเซียด้วยกัน เห็นไหมครับ แค่โรคแรกนะครับ ก็ฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วทั้งหมด 800,000 คนด้วยกัน โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มมาที่โรคที่2กันเลยดีกว่าครับ โรคที่2นะครับ ก็คือโรคไข้หวัดใหญ่สเปนนะครับ โดยจะเกิดขึ้นในปีพศ 2461 ถึงปีพศ 2463 ซึ่งโรคนี้นะครับ เป็นโรคที่ได้ชื่อว่าน่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเลยก็ว่าได้นะฮะ โดยถามว่าทำไมถึงน่ากลัวที่สุด เพราะว่า โรคนี้มีผู้ติดเชื้อ 1 ใน 3 ของโลกเลยนะครับ โดยคิดเป็นจำนวนประชากรนี่คือมากกว่า 500 ล้านคนด้วยกัน โดยความน่ากลัวของโรคนี้นะครับ ก็คือ ใน 25 สัปดาห์แรกของการติดเชื้อ มีคนตายมากถึง 25 ล้านคน และจากการแพร่ระบาดของโรคนี้ตั้งแต่ปี 2461 ถึง 2463 มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 50 ล้านคน โอ้โห พระเจ้า 50 ล้านคนนะครับ คือเกือบจะทั้งประเทศไทยอ่ะ แล้วความพิสดารของโรคนี้คืออะไรรู้ไหมครับ คือความพิสดารของโรคนี้ก็คือ โรคปกตินะครับ โรคไข้หวัดธรรมดาเนี่ย มันจะติดเชื้อก็เฉพาะคนที่มีร่างกายอ่อนแอนะครับ แล้วก็จะติดเชื้อเฉพาะพวกเด็กใช่ไหม คนที่ร่างกายแข็งแรงส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ติดเชื้อกัน แต่ไอ้โรคไข้หวัดใหญ่สเปนเนี่ย มันจะต่างจากโรคไข้หวัดธรรมดาตรง คนที่ร่างกายแข็งแรงครับ จะมีโอกาสติดเชื้อมากกว่าคนที่ร่างกายอ่อนแอด้วยกัน แล้วก็จากจำนวนผู้เสียชีวิต 50 ล้านคนนะครับ เกือบครึ่งเป็นจำนวนของคนที่มีร่างกายแข็งแรง แล้วก็เป็นจำนวนของกลุ่มวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคครับ เรามาดูโรคที่ 3 กันบ้างดีกว่าครับ ก็คือโรคไข้หวัดใหญ่เอเชียนะครับตะกี้คือสเปนนะครับ ตอนนี้มาเอเชียบ้างนะครับ โดยโรคไข้หวัดใหญ่เอเชียนะครับ เกิดขึ้นในปีพศ 2499 นะครับ 2499 นะ โดยโรคนี้นะครับ เป็นการระบาดรุนแรงครั้งใหญ่ในกลุ่มของเชื้อไวรัส กลุ่ม A ไข้หวัดใหญ่กลุ่ม A นะครับ หรือที่เรารู้จักกันก็คือชื่อของ H2N2 ต้นกำเนิดของโรคนี้นะครับ เกิดมาจากประเทศจีนนะครับ โดยกลุ่มชาวจีนในมณฑลกุยโจวนะครับ เป็นผู้ติดเชื้อกลุ่มแรก แล้วก็ลามไปยังประเทศทั้งประเทศจีนเลย ทีนี้แล้วก็ลามไปยังฮ่องกงอเมริกานะครับ โดยความรุนแรงของโรคนี้นะครับ คือ องค์การอนามัยโลกหรือ WHO ได้ออกมายืนยันตัวเลขของผู้เสียชีวิตที่เสียชีวิตมากกว่า 2 ล้านคนทั่วโลกนะครับ โดย สิ่งที่น่าตกใจมากกว่านั้นก็คือ ในประเทศสหรัฐอเมริกามีผู้เสียชีวิต 70,000 คน ภายในประเทศเดียวนะครับ 70,000 คนจาก 2 ล้านคน โอเคครับ เรามาอยู่กันที่ โรคที่ 4 แล้วนะครับ ก็คือโรคไข้หวัดใหญ่ฮ่องกง โดยไข้หวัดใหญ่ฮ่องกงนะครับ เกิดการระบาดครั้งแรกในปีพศ 2511 โดยเชื้อไวรัสนะครับ เป็นกลุ่มของเชื้อไวรัส H3N2 พบครั้งแรกนะครับที่ประเทศฮ่องกงก็เหมือนชื่อมันนะเนาะ ไข้หวัดใหญ่ฮ่องกงก็ต้องพบที่ฮ่องกงนะครับ ก่อนที่จะลุกลามไปยังเวียดนาม สิงคโปร์ แล้วก็ขยายวงกว้างไปยังอินเดีย ซึ่งอินเดียเป็นประเทศที่ใหญ่มากนะครับ พออินเดียเป็นประเทศที่ใหญ่เกิดอะไรขึ้นครับ ก็ลามไปทั่วเลยครับทีนี้ ลามไปยังฟิลิปปินส์ ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น ยุโรป อเมริกาใต้ สหรัฐอเมริกา ก็คือแบบ โอ้ เกือบจะครึ่งโลกนะครับ โดยโรคนี้นะครับ มันกลายพันธุ์มาจากโรคไข้หวัดใหญ่เอเชียนะครับ แต่ว่าความรุนแรงของโรคมันน้อยกว่าโรคไข้หวัดใหญ่เอเชียเยอะนะครับ แต่ว่า รู้ไหมครับ ถึงแม้ว่าความรุนแรงของโรคมันจะน้อยกว่าโรคไข้หวัดใหญ่เอเชีย แต่ว่าโรคนี้ก็ฆ่าคนตายไปถึง 1 ล้านคนด้วยกันนะครับ ขนาดรุนแรงน้อยกว่านะเนี่ย ต่อไปนะครับ เป็นโรค HIV หรือโรคเอดส์นั่นเองนะครับ โดยโรคเอดส์นะครับ มีการระบาด เริ่มต้นนะครับ ในปีพศ 2519 นะครับ และก็ระบาดรุนแรงมากที่สุดในปีพศ 2548 ถึง 2555 นะครับ โดยโรคเอดส์นะครับ หรือโรค HIV ก็คือเราพบครั้งแรกที่ประเทศคองโกนะครับ โดยโรคนี้นะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วมากกว่า 36 ล้านคนเลยด้วยกันเชียว และทีนี้นะครับ หลังจากที่โรคนี้นะครับ ได้ฆ่าชีวิตผู้คนมามากกว่า 36 ล้านคนนะครับ ทำให้ทั่วโลกนะครับ เกิดการตื่นตระหนกต่อโรคนี้นะครับ และ แพทย์นะครับ จากทั่วทั้งโลกเลยนะครับ ก็พยายามที่จะคิดวิธีการรักษาให้ผู้ติดเชื้อนะครับ สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างปกติ โดยในปัจจุบันนะครับ พบว่า อัตราการติดเชื้อของโรค HIV นะครับลดลงมากกว่าเดิมนะครับจากอัตราการติดเชื้อจาก 2.2 ล้านคนเหลือ 1.6 ล้านคนต่อปี โอเคนะครับ แล้วก็เราก็มาพบกับโรคสุดท้ายแล้วนะครับก็คือโรคไข้หวัดใหญ่ 2009 หรือที่เรารู้จักกันก็คือโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A นั่นเองนะฮะโดยโรคนี้นะครับมีการติดเชื้อครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายน 2552 นะครับ โดยประเทศที่เริ่มระบาดในประเทศแรกก็คือประเทศเม็กซิโกแล้วก็สหรัฐอเมริกาก่อนจะลามไปทั่วโลกเลยนะครับโดยความแปลกประหลาดของโรคนี้มันคืออะไรรู้ไหมครับโรคนี้นะครับมันเกิดจากการรวมกันของไข้หวัดใหญ่ในมนุษย์แล้วก็ไข้หวัดนกในทวีปอเมริกาเหนือแล้วก็ไข้หวัดหมูในเอเชียเห็นไหมครับ3โรคนี้มาฟิวชั่นกัน ไม่ใช่ฟิวชั่นแบบนี้นะครับแล้วก็ทำให้มันเกิดการกลายเป็นโรคอุบัติใหม่ขึ้นมานะครับเพราะมันไม่เคยเกิดโรคแบบนี้ขึ้นมาก่อน โดย ตอนนั้นนะครับองค์กร ควบคุมการป้องกันโรคของสหรัฐอเมริกาหรือ CDC นะครับได้ออกมาคาดการณ์ว่าโรคไข้หวัดใหญ่ 2009 นะครับจะฆ่าชีวิตประชากรไปถึง 280,000 คนเลยทีเดียวแต่แล้วนะครับ WTO นะครับก็ออกมายืนยันตัวเลขของผู้เสียชีวิตก็คือมีทั้งหมด 20,000 คนด้วยกันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องโรคระบาดทั้ง 6 ที่รุนแรงกว่าโรคโควิด -19 นะครับถ้าหากทุกคนนะครับชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็ อยากให้ผมทำคลิปวิดีโอมาแบบนี้อีกก็ ปุ่มไลค์นะครับอยู่ข้างล่างแล้วก็ปุ่ม Subscribe อยู่ข้างล่างก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe แล้วก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับขอบคุณครับ